นี่ป้าไหลจะมาตีข้าวมาตีเขาเขาคือเหล่าซอยเป็นบา
แมนจ้า
นี่พี่สาวแม่เรียบนะครับป้าไหล
จ้า
พี่สาวแม่เรียบพี่น้อง
มาตาตาตาเจอกันบ่อยๆ
มื้อนี้หลานไปเกี่ยวเข่ามา
เจ้
อุ้ยสีได้
ยายกับว่าได้เบิ่งโทรศัพท์จักเที่ยเลยร้านเอาไป
ให้คาแรงอยู่เด้มื้อนี้
โอ้ยผักแม่กำลังขัน
<laughs> เมื่อกี้ก็อย่างนี้เนี่ย
ฮะ
เหมือนอย่างนี้เออยายเบาไปใส่
เดี๋ยวมาไปใส่เสื้อกันนะ
งัด
ปึ๊บ
เติบงัด
เอาขึ้น
ปึ๊บ
เอาทางนี้เข้าไป
เติบ เติบ
ก็กึบ
เอออย่างนั้นแหละถูกต้อง
เอ๊บนี่แน่นเออโอเค
โอ้ยตีมันกันมีแต่ตีกันเนาะ
เออ แรงๆหน่อยหนู ปึ๊บเออแล้วก็เขย่าเขย่า
อืม
โอเค
ตีไม่ยาก
อืม
ต้นตำรับ
เออ
อ๋อเขาจะรัดแล้วก็ล็อก
อย่างเงี้ยเนี่ย
แมนล็อกคอไว้แน่นๆนี่มามุมนี้
ตรงนี้เรากำแน่นๆ
มุ่งนี่
มาทั้งนี้
นี่ป้าดานะครับแม่พี่บี
เนี่ย
ตีเข่าพี่
มา
แม่มามุม
น้อง
นี่บ่
นี้แล้วก็ตีมาทั้งนี้
เดี๋ยวจะทีละคนเอา
ทีละคนทีละคน
อย่าแย่งกันเอาไว้
คือได้เฝ้าไก่พี่น้องได้เฝ้าไก่แบบว่าเขาตากเข่าไหมพี่น้อง
หลอดไป
แน่นอนแน่นอนเอ๊ะเอาซีดบ้างซีดซีดไปมันเสียไหมคะเหลา
หลอดไป
อ่ะลองซี
ซีด ซีด
เออ ทันไหมทันไหม
เก่งอ่ะ เอ
เออ
อ นี่แหละถึงแล้วเอาเสียดบ้าง
นี่ เออ
เออ ว่าเสียเสียไหมคะเหลา
เออ
เป็นไงเป็นไง โอ้ ต้นฉบับ
ต้นฉบับป้าดานะครับ ยายของน้ำหอมไงยายของน้ำหอม
ไอ้พี่เราโน่พี่อันนี้อะไร
อ่า
มันร้อนง่ายแค่เนาะ
เออ
ใช่
แม่
เรามีต้มเม็ดเป่งๆเด้
แม่
เนี่ยดูเม็ด
ข้าวเกี่ยวมือแล้วก็ฟาดแบบนี้
แม่น เออมีแต่ฟาดจังสิ
อ๋อฟาดถูกมัด
ฟาดแบบนี้แล้วก็
ฟาดอยู่ทงหน้าดิ
ตีเขาสนุกอีกเด้
มานี่ก็
กว่าจะได้เป็นข้าวนะทุกคน เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะกว่าคนไทยจะมีข้าวกินแล้วทุกคนในโลกเนี้ยต้องกินข้าวเพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นก็มาจากเนี่ย
โอ้ยง่ายลำบาก แมน แมน ลำบาก
ชาวนานะครับแม่
หน้านี้
ลำบาก
ป้า
เป็นหน้าเกี่ยวข้าวหน้าลำบาก
ลำบาก
แม่ตั้งแต่น้อยๆน้องดิวกับว่าได้คิดได้ว่าน้องดิวสิมาถึงจุดนี้
แมนแต่ว่าคิด
แม่ก็เลี้ยงมาจังซี่แหละพี่น้อง
แมน
ตะกี้ให้เป่าไก่
แม่
เห็นจังสี่แล้วแม่มาอยู่ต้องเป่าไก่ยายไก่มากินเขา
ใช่ ก็จะมีแบบตากข้าวเ
เฮ้ย
เอาเห็ดได้
ฝ้าไก่นี่ครับ
แมน
ก็ไม่ได้คิดว่าฝันว่าจะเป็นขนาดนี้เนาะ แม่นบ่
ยุค 4.0 เลย
ซุมื้อนี้เป็นยังไง
ไม่ใช่ความฝันความเป็นจริง
เออ
ซุมื้อนี้โอเคอยู่บอครับ
บุญวาสนาดี
คนขยันแล้วขยัน
ก็ได้เลี้ยงป้าเลี้ยงคุณป้าเลี้ยงคุณแม่
บุญวาสนาดี
เลี้ยงอย่างดีเลยค่ะ
บารมีแล้วก็ดี
แล้วเป็นคนขยันมากตั้งน้อย
ใช่
แม่น
ขยันทำมาหากินตั้งแต่เล็ก
ตะกี้แล้วบักสอน
ให้เป็นเหมือนได้พี่น้องเนี่ย
เมื่อก่อนอยู่ไปเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวกับป้าไหลนะ
จ้า
ที่ไหนป้าไหล
ที่ซอย 18
จุฬา
น่ะ
จุฬาซอย 18ถนนบรรทัดทองค่ะ
จุฬาสด
เห็นไหมเมื่อก่อนตอนอายุ15เนี่ยไปเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยว จากนั้นก็ไปล้างจานที่พนัสนิคม
ไปสอน
ใช่
อยู่ไปล้างจาน
ถ้าไปเกี่ยวเขาจ้างบ่มอมมือ
ใช่
มันก็ฮ้อนเนาะหมดมือ
แต่กี่คน
มันเด็กน้อยเนาะ
ก็เป็นวิถีชีวิตชาวบ้านนะครับใครที่ดูคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับจุดเริ่มต้นน้องดิวก็มาจากความไม่มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นวันนี้ที่ดิวได้ดีก็เพราะนี่แหละ
ลำบากอีหลีลำบากอีหลี แมน แมน
พ่อแม่นะครับพ่อแม่ป้าพี่ป้านะอาอุ้ยไหวยุ่มองเข่านี่แหละขอบคุณ
แมน แมน โอ้ดีเออ
เออ นี่แหละ
ขอบคุณนั่นคา
ใหญ่มา
เออ
นำนมขอบคุณที่เลี้ยงหลานมาเป็นคนเติบใหญ่
ใหญ่มา ใหญ่มาย้อนเขา
แม
แมน่
ขอบคุณที่หาเอาเข่า
ป้าอยู่
ได้มาย้อนเขานี่ละ
เอาน้ำให้หลานได้มีอยู่มีกิน
ใหญ่มาย้อนเขาอัน
แมน
ใหญ่มากก็ย้อนเข่า
ลำบากดี
ป้าอยู่ที่สบายทุกวันก็เพราะหลานคนนี้ละจ้า
สาธุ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 
เห็นไหม
รักมากๆเลยจ้า
<laughs> ได้ดูแลนะครับถ้าไม่มีแม่ไม่มีป้าไม่มี
อันนี้พูดเรื่องจริงนะ
ใช่อะไร
พูดเรื่องจริงไม่ได้วันนั้นนะ
อันนี้พูดเรื่องจริงถ้า
ใหญ่มาย้อน
ก็ได้กินทุกวันนี้ก็คือ
ใหญ่มาย้อนเขาเนาะ
ก็
เอาเป็นว่าดิวโตมาเพราะว่าญาติพี่น้องแม่เลี้ยงมาแต่วันนี้ดิวได้เลี้ยงญาติพี่น้องเพราะว่าดิวเอาความกตัญญู
แมน แมน แมนตอบแทนบุญคุณ
นี่ตอบแทนบุญคุณครับ
ตอบแทนบุญคุณของพ่อแม่ที่เลี้ยงมา
<laughs> ดีบ่
ดี
หลานดีบ่
ดี
ดีคักบ่
ดี
<laughs>
เอาได้กับว่าดีแต่ไหนนี่แหละ
อ่ะตีโชว์อีกมัดส่งท้าย
เอา
นาตี
ตี
แน่เลยที่
โซ่อีกหนึ่งมัด นี่เป็น
ตีมันแล้วรถไป
<laughs>
แล้วแรงอ่ะ
นี่ครับ
บ้องสิหมูหน่อยจน หมูจี้สิ
สำหรับใครที่ติดตามพี่ดิวนะครับติดตามน้องดิวนะครับก็เนี่ยครับสิ่งที่ดิวมีก็คือความกตัญญูต่อพ่อแม่นะครับต่อญาติพี่น้องนะ
มันก็ว่าตียากกับผู้ถือว่าเลย เราไม่ได้ว่ายาก
เนี่ย
ครับที่ติดตามนะครับ
อันนี้หังเฮียนเฮาเด้นั่นเฮาพะเย
ก็จะเลี้ยงเด็กคนหนึ่งมาจน
อันนี้
ตี
เติบโต
หังเฮียน
เขา
วันนี้ก็ได้
เฮากัน
มันสนุกนะ
ตอบแทน
ตีข้าวนี่สนุก
ผู้มีพระคุณนะครับแล้วก็สิ่งที่ไม่ลืมก็คือนี่แหละครับลูกชาวนาคนนี้นะครับนี่
แมน
ข้าวทุกเม็ดกว่าคนไทยคนในโลกจะได้กินข้าวอร่อยๆเนี่ยต้องมาจากฝีมือ
ห้องเขามันก็
แม่กับป้าน้องดิวนี่แหละ
มัน
ส่วนหนึ่งส่วนเล็กๆแล้วก็ชาวนาทั้งประเทศไทยทุกๆคนนะครับที่ได้ชมคลิปนี้นะครับ
บ่ไม่ห้องก็ได้ตีเขา
ซึ่งมัน มีโอกาสน้อยมากที่หลายๆคนสิได้เบิงหลายๆคนสิได้สัมผัสสิ่งนี้เกี่ยวกับ
ห้อง บ่เขา ไม่ตีแล้วเขาห้องเขา
วิถีชาวบ้านเฮาพี่น้องนะครับซึ่งมันแบบ
โห
เป็นภาพที่หายาก
งามบ่
งาม
หาชมยากครับ
เพราะมันยังไงก็งามเด้อ
สามอย่างน้ำบอ
เหลียงตำทองคำเนาะ
อันนี้สิเป็นเหล้าเข่าพี่น้องเหล้าเข่าอันนี้เหล้าข้าวเหนียวเนาะแม่
เนี่ยเบิ่งได้ในหันนี้
เหล้าข้าวเหนียวได้ล็อกไว้บอกครับ
ถ้าได้เอาขึ้น หันบ่เพิ่งพุ่นก็ไปเบิ่งได้
อันนี้มันหัวโปงต้นบานจำดักนี่
นี่เหล้าข้าวเหนียวนี่พี่น้อง
เออบ่ทันได้เอาขึ้นมา นี่บ่ทันได้เอาขึ้นมา
นี่ตีเขามันสนุกเลย
หัวใจลูกชาวนาดูจาก
เนี่ย
กรอนประตูจะรู้เลยว่าน่าจะประมาณ20
ปานเขา
กว่าปีแล้ว
แต่ว่าปานกัน
นั่นล่ะเบิ่งได้
นี่
นั่น
อันนี้ก็จะเป็นข้าวปลูก
แม่ แม่เขา
งดมาหลักเด้องดมาหลักเด้อพี่น้อง
เขาปู
นี่กล้องวงจรปิดยาสมาหลักเด้อ
ปุ่น
มันยังมีหน่อยอยู่
ปุ่นอีกเหล่านึง
นี่ครับ
อันนี้ข้าวเหนียว
ล้อเล่นล้อเล่นครับนี่อันนี้ก็
ผู้นั้นบาปกรรมเด้
อันนี้ข้าวเหนียว
จะเป็นข้าวปลูก
บาปกรรมเด้
เพราะว่าปีนี้แม่ขายไง
อันนี้เขา
ไป
แม่ก็เก็บไว้แต่ข้าวปลูก
บ่มันเขาเรียกว่าสีทางน่ะ
แมนตีได้หมดเลยปุ่นอันนึงอ่ะเหล่านึงอ่ะแมนไป
ข้างบนนี่
โซ่ก่อนบัดนั้นเขาต้องมาเอา
โลก็
โอ้ยบ่ยากหรอก
อันนี้จะเป็น ยุงข้าว โอ้โห ประตูเนี้ยคือนานมากเลยนะตั้งแต่ดิวเป็นเด็กนี่ ก็จะเป็นข้าวปลูก แต่ว่าข้าวเนี่ยแม่ขายไปแล้ว แม่ขายหมดแล้วเพราะว่า แม่เอาไว้แต่ข้าวปลูก กินบ่ไหวพี่น้องกินบ่ไหวเพราะว่าน้า30 ไร่
สองคนเนาะ
น้า30 ไร่ เฮ็ดนี่แหละเนี่ยพี่ป้าหน้าอาเป็นการเฮ็ด
ใส่
ไปพี่น้องนะครับ
บ้านมันจังคือ
อาตีตี
นี
มันเตะ
่
ข้าวเดียวมันก็เกลี้ยงหรอก
ทำไมต้องโทรเรียกตั้งแต่กลางวัน
บรรยากาศ
เพราะว่าอยู่ก็รอ
อยู่ห้าง
อยากกินข้าวสวยเลย
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเด็กบ้านนอกคนนี้นะครับอาจจะ ไม่ได้มีเงินมีทองมากองให้กับแฟนคลับได้ทุกๆคนแต่ก็ได้ดูคลิปนี้ก็ดิวคิดว่ามากกว่าเงินและทองที่ดิวมอบให้แฟนคลับแล้วก็ความสุขที่ได้ผ่านคลิปนี้นะครับดิวก็ขอบคุณมากๆนะครับ
แล้วเวลาไปกิน
น้องเลขา ถ่ายรูปให้ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับหักหลายแพงหลายเนาะปลาไหล
ใช่จ้าฮักมากแพงมาก
อันฝากแฟนคลับกดติดตามนะครับปลาไหลติดตามน้องดิว
โอ้ยฝากกันแฟนคลับติดตามน้องดิวนะได้จ้าหลานยายหลานป้าไหลเด้อจ้า
ซื้อครีมไข่มุกพร้อม
ครีมไข่มุกเบื้องหน้าปลาไหลหน้าขาวเปิ้นเวิน
เบิ่งหน้าป้าไหลขาวบอ
ครีมไข่มุกน้องดิว
อย่าลืมติดตามครีมไข่มุกด้วยนะแม่แล้วก็อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ใครกดแชร์
เกี่ยวเขาเหมือนปีหนาบ่ดำ
คุณแม่เกี้ยวเข่าเมื่อปีหน้าบดำเด้พี่น้อง
เกี่ยว แมน หนาบ่ดำแล้วก็
ไม่น่า
ใส่ครีมไข่มุกกดแชร์เด้อ
แต่มันก็เป็นสี
หน้าไม่ดำหน้าไม่แดง
พี่น้องใครกดแชร์นะครับ
มันคือแตกจริง
ขอบอกเลยว่าสิ่งดีๆมีอยู่ที่เพจนี้นะครับแล้วก็คลิปนี้อาจจะไม่ตัดต่ออะไรนะครับ
อันไหนมันแตกก็ไปตี
ใช่เลย
โพสต์แล้วลงเลย นะครับขอบคุณหลายๆพี่น้องนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายนะคะติดตามน้องดิวด้วยนะคะ
อันนี้มันคือมาจากดี
หวาน